フラッシュ。さあダック。
โดดยิงกูด้วย
あ、前カット、ジャンピングショット、素晴らしい動き。
สัตว์โดดยิงกูด้วยเฮีย
ポリーが
โอ้ตายแล้วตายแล้วนะตายแล้วโอ้โอ้วาดเป็น เอ เอ ด้วยนะ
เอะเอะเอะ
グルームスが最後ユーティーにいいダメージ出しましたね。
นี่ระเบิดกลมระเบิดกลม ไอ้เหี้ยโคตรมั่ว
フューリーインサイトがダウンとなります。グレネード、嘘。
เจมส์ครับ โอ้แล้วต้องกดต่อครับเจเยอร์ครับได้อีกแล้วเคซี่แซมครับเรียบร้อยครับ
ใจร้อนนอนวัดกูบอกเลย
หมดครับสองทีเอ่อสองตัวที่ลงด้านนอกครับแล้วตอนนี้ครับเหลือในตึกครับ
กูบอกเลยการบวกเมืองใจร้อนนอนวัดแน่นอน
ในตึกครับ มาตินครับ มาตินถือเป็น เอ็ม สิบหกด้วยนะครับมีชุดเกราะค่อนข้างพร้อมครับแจนคูรอฟอ่าแจนคูรูเซียเอ้ยแจนคูรอฟนะ
มาร์ติเนส ใจร้อนนอนวัดเฮียเคที่แซมใจร้อนสัตว์ โอเคเที่ยงแหละเฮ้ยสวัสดี
อ่าไม่ใช่แจนคูรูเซียนะ
เซน
แจนคูรอฟครับยังวิ่งอยู่นะครับวิ่งอยู่รอบด้านนอกนะครับและแมดด็อกครับไปน็อกทาง
บอกมาเที่ยงยันสองทุ่มเฮ้ย เที่ยง วันนี้ไม่มีแข่งครับไม่มีซ้อมไม่มีแข่งครับ
อ่า เอลกุโตะหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ
ช็อตงัดเมืองมันมันเมื่อวานคนดู
ขออภัยนะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ
อย่างหลุด
นี่ครับดีกดีดากูครับซันซิสเตอร์ครับเหลือแค่สองคนเท่านั้นครับโพลี่น็อกอยู่นะครับ
เขาอาจจะแพ้เราเพราะเราปิงด้วยแหละ
มาตินครับ จะโดนเขาทำหรือเปล่าครับแม็กโซนาครับโดนเปิดไปเหมือนกันครับและโดนซ้ำสุดไปเลยแล้วตอนนี้ลูกซองร้อยเมตรไม่ไหวครับเป็นเจเยอร์ครับที่น็อกดีกากูไปครับ ตรงนี้เหลือคนเดียวครับเป็นมาตินครับมาติน หนึ่งต่อสี่แล้วมาตินไม่ไหวครับหวานเจี๊ยบครับเรียบร้อยครับแอคแท็กออราครับปิดตึกไปได้โอ้โหโอ้โห
ชอบตอนกูปาระเบิดเป็นผมผมร้องโปรอะ
ตายแล้วนะตายแล้วนะเอาฟังฟังแต่เสียงแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แต่เอา แต่เอาจริงๆไม่หรอก
โอ้โห ตายแล้วนะครับตายแล้วครับพี่โอ้ตายแล้วตายแล้วนะตายแล้วโอ้ โอ้ตายแล้วนะครับพี่โอ้เอเอเอวาดเป็นเอเอด้วยนะ
เอะเอะเอะ ดีที่มีคนมาแจม
ไปครับเริ่มลงกันแล้วนะครับเริ่มลงกันแล้วนะครับ
แต่ยังไงเกมนั้นน่ะที่ที่มีคนมาแจมอ่ะเราเรา reset ได้อยู่แล้วครับเรา
หลายๆทีมครับ
reset ได้อยู่แล้ว
ซันซิสเตอร์มาแล้วอ่ะมาจริงๆนะครับ
กลุ่มชุบผมจะเสร็จแล้วช็อตนั้นอ่ะ
ไม่ยอมคนนะครับเป็นคนไม่ยอมคนนะครับไปว่ะไปจริงๆด้วยคุณผู้ชม
เหลือประมาณสองวิเอง คนไม่ยอมคน
ผมขออนุญาต teleport ครับ warp ครับ
ใครยอมไม่ยอมกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน
มาอยู่ที่เปกาโดครับเพื่อมาดูการต่อสู้ของลูกผู้ชายครับ
เสื้ออะไรครับเสื้อเอครับ
วัยรุ่นมาซัดกันเนี่ยแหละครับ
สวัสดีครับน้องมิว
มาดูเลยครับ เจมส์ครับลงมาแล้วหาปืนได้ เอ็ม สี่ ครับดูดดูดดูดปุ๊บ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 ยังหาใครไม่เจอครับตรงนี้เหมือนเขาจะย้ายที่ไปแล้วครับกรูมครับลงหลังคาครับหาปืนเหมือนกันครับเจเยอร์เจเยอร์ได้หนึ่งหรือเปล่าเจเยอร์ได้หนึ่งครับได้เคซี่แซมไปอีกหนึ่งครั้ง
武器がなかったクレイジーサム。隣にマルチネスが入っています。ポリーはカジノ。
พอเรียคาชิโน
こちらはジェームスがダックの方を抑えていますね。
เจมารุสกา
そうですね、屋根にいます。
ไอ้เชี่ยตัวนี้แม่งเนียนอยู่ส้นตีน
バれてはいそう。
แม่งเนียนอยู่ตรงนี้เหรอวะ
フラッシュ。さあダック。
โดดยิงกูด้วย
あっとカット、ジャンピングショット、素晴らしい動き。
สัตว์โดดยิงกูด้วยไอ้เหี้ย
ポリーがフォーカスをもらっていたのも大きいですね。ただマルシアスがカットされてしまった。
เหี้ยแดกกู ไอ้เหี้ยโดดยิงกูตอนแรกก็ต้องงงอยู่ว่าทำไมผมอยู่ข้างล่างแล้วผมเนี่ยโดนยิง
さあポリーはどうする、どっち動く。
แม่งกระโดดยิงผมชุดเดียวส้นตีน
ジェームスからのダメージが入っている。ポリーを狙うジェームス。ダックをカットしてグルームス。残ったのはポリーしかいない。
พี่มาช้าโดนเช็คขาดแล้วนะเฮ้ยขอโทษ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 
さんシックスだ。さあ意地を見せるポリー、ヘッドショットでジェイイズをカットして、
สวัสดีน้องแบมสวัสดีครับ
前方ジェームスとグルームスのに名。
เฮ้ยเกือบเกือบอยู่ไอ้เหี้ยตอนนี้สัตว์
さあもういち名。
โอ้ลุกยิงครับลุกยิงลุกยิงครับตอนนี้เหลือกรูมครับเมื่อกี้เขาน็อกเจมส์ไปนะครับตอนนี้คว้างระเบิดไปครับตอนนี้โอ้ยดึงยาเมาส์เมาส์น่าจะหล่อนิดนึงได้อยู่ครับตอนนี้กรูมขึ้นมาชุบเลยครับกรูมตัดสินใจขึ้นมาชุบครับ
เลย เฮ้ย เจอกลุ่มระเบิดสูตร
โดยมีเจมส์ครับแอบมองอยู่นะครับแต่ว่าทางซิสเตอร์ครับถูกแจมครับวัยรุ่นถูกแจมครับจาก
ระเบิดสูตรเหรอ เกมจบที่สามที่ซัดฟิลลี่พี่วัวไม่ไม่กล้ายัดกลุ่มก็ก็หยองอยู่เหมือนกันบอกเลยว่าก็แบบเออมีแบบแยงๆเหมือนกัน
ฟูรี่ครับลงโซนด้านล่างนะ
ทีมไฟตอนเนี้ย พี่ไปแคมป์เอฟซีตอนไหนน่าไปประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งครับ
ไม่น่าจะไกลเป็นพิเศษครับ เดทเกมมิ่งครับไปไม่ถึงกรีนน็อกซ์ครับก็เลยมาลงโซนนี้นะครับมีใกล้ๆเป็นเอ่อเป็นบูบีนะครับ
ออกห้าทุ่มครึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเบิร์ดเข้ากลุ่มน่าแตก
แอคแท็กออลาวครับไปที่เดิมครับเพิ่มเติมคือมาแล้วครับการต่อสู้ของลูกผู้ชายอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้ง J4nku2of เข้ามาพร้อมกับอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ reload มาได้ก่อนหนึ่งหนึ่งนัดเท่านั้นเอ้าเรียบร้อยครับน็อกแมนจูไปก่อนครับ
อ่าเออช้าเหรอจับคนช้าหนึ่งนายจับคนช้าหนึ่งนาย
การต่อสู้ของลูกผู้ชายอีกหนึ่งครั้งครับ
<laughs> มีซ้อมคอเหรอพี่ชายใช่ครับ
เอาสิครับ
เดี๋ยววันนี้ไปนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อย
ยิงสวนด้านบนครับโดนยิงสวนกลับมาครับกลุ่มครับและตรงนี้ครับ
สังสรรค์นิดหน่อยคนดู
comeback ครับโดนเจเยอร์น็อกไปครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยกระโดดยิงเลยเออเชื่อมันกระโดดยิงผมเลยส้นตีน
เจเยอร์ครับผมเขายังไม่มีปืนเลยนะครับเจมส์ครับมีระเบิดจากเข้ามาไม่โดนนะครับขึ้นไปต่อครับจะ drive ครับจะ drive ครับเจเยอร์ซ้ำทาง comeback ไปแล้วนะครับตรงนี้ยังไม่เจอตัวนะครับตรงนี้ วี ที เหลือคนเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับเหลือกับเพื่อนเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้สเปรย์ไปแล้วโดนกลุ่มน็อกไปครับแต่ว่ามีคน trade ทางเจมส์ไปครับเฮ้ยเหลือคนเดียวครับ เอ็ม ที วี ครับสเปรย์ไปโอ้โหแย่แล้วครับตรงนี้เขาถือลูกซองอยู่ตรงหัวกระได drop shot ลงมาปึ้มปึ้มเอ้าน็อกกลุ่มไปซะงั้นและตรงนี้ซ้ำกลุ่มกลุ่มตัวโดนของจริงว่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยครับโอ้โห
พี่จะไปไหนครับวันนี้น่าจะน่าใช้คำว่าน่าจะนะครับ
กลุ่มถูกซ้ำไปอย่างน่าสงสารนะครับ
น่าจะไปไปไหนบอกไม่ได้เพื่อนกำลังมาเพื่อนต้นเดือนอะไรครับเฮ้ยไม่แผ่วไม่ได้แผ่วพี่แจ๊พี่บัวใครเจ้าชู้กัน
ลงมาแล้วครับสำหรับแอคแท็กออราวครับ
นักเลงเขาคุยกันน้อง
จับใครสักคนหนึ่งก่อนแล้วกันนะเป็นแมนจูนะครับตรงนี้ครับลงมาข้างบ้านมีใครก็ไม่รู้ลงมาครับแมนจูครับได้ปืนแล้วก็เป็นทอมมี่กันนะครับ
บ้านผมมาที่มาลงไอ้มันมันไม่ทันผมสักตัวเลย แต่ทำไมเวลากูเล่นแรงแล้วกู ไอ้เหี้ยกูเล่นแรงแล้วทำไมกูแพ้แพ้โดดไฟแพ้เราเหรอ
สเปย์ไปไหมสเปย์แล้วน็อกทางเจเยอร์ไปครับแมนจูครับแต่กรูมครับน็อก
อุ้ย ไอ้เหี้ย
comeback ไปครับและซ้ำสุดเลยครับเอาละสิครับแลกกันไปคนละหนึ่งครับตรงนี้ครับแมนจูครับโดดลงมาเลยครับหวังที่จะมาปิดครับ
ใช่ครับดูนะที่คนดูของญี่ปุ่นน่ารักมาก สวัสดีครับน้องพ
ตรงนี้มีเจมตั้งปืนรออยู่แล้วเจมสเปย์ไปโอ้โหเขาวิ่งรอบนอกครับแหมฉลาดมาก
ี คนญี่ปุ่นน่ารักครับคนดูญี่ปุ่นน่ารัก
ベイからはどう見える。ベイ、これはチャンス。
โอ้เขายิงพลาดนะ
ジェームスを狙える位置。まんじゅうがジェイズに確定キルを入れた。正真正銘さん対さん。
ジェームスがいいダメージ出している。そして火炎瓶だ。
ห้าเกมเมื่อวานสามสิบเก้าคิวน่าจะใช่น้องนิว
これはベイに着火ザファイヤー、ベイがダウンだ。
เยอะนะสามสิบเก้าคิว
ルイティービーや、ま、ここで残ったらルイティービーだけ、マンジン落ちた。
เวลาเรียกเนเต้ ผมรู้สึกว่าตบอ่ะพี่นึกว่าแม่นแค่ว่าโหลเฮียที่ใช่เหรอโดยบัสยิงเหรอ
ルイティービーベリルの火を吹け。グルームスが最後、ルイティービーにいいダメージ出しましたね。
นี่ระเบิดกลมระเบิดกลม ไอ้เหี้ยโคตรมั่ว
フューリーインサイトがダウンとなります。グレネード、嘘。
เท่านั้นครับ ตรงนี้ไปเลยดีกว่าครับไปดีกว่าครับโดด
เฮ้ยชนะพี่แม่มันจะหลอด
โดดแล้วหนีครับ
เชี่ยอย่างหลุดเลย ระเบิดกูมันอย่างหลุดเลยเหี้ย
ที่นี่ โอ้เป็นระเบิดจากกรูมครับ
เชี่ย
โอ้โหปามาจากไหนเนี่ย โอ้เป็นกรูมปาระเบิดทิ้งไว้เหรอครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
<laughs>
วี ที Fox ครับจบอันดับที่สิบหกไปครับ
User joined your channel.
ไอ้เชี่ยอย่างหลุดเลย
มาครับดูภาพรวมกันเลยครับตรงนี้ครับ
ระเบิดลูกนี้ อ่าระเบิดโซดาโอเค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 
อู้ว้าว กำลังไล่ลงกันอยู่ครับว่าใครลงตรงไหนกันบ้างครับ
โอเคโอเค ระเบิดเอไกเหรอ
แจนคูรอฟครับลงมาแล้วครับหมุนตัวหนึ่งทีดูรอบๆตัวครับได้ปืนแล้วเหมือนกันครับแจนคูรอฟครับ เจเยอร์ครับได้ปืนแล้วเหมือนกันครับ
ญี่ปุ่นงงเลย
เจมส์ครับได้ปืนแล้วครับกรูมครับได้ปืนแล้วเหมือนกันครับแต่เป็นมินินะ อ๋อมี auto อยู่ครับ แจนคูรอฟครับ พร้อมบวกครับตอนนี้ครับพร้อม fight ครับ อ่ะขี้โกงนิดหนึ่งครับดูวงแรกครับวงแรกครับกักบนกักล่างครับไม่เลือกสักทางครับตอนนี้ครับมีเดทเทดก็ fight อยู่เหมือนกันครับ fight กับบูบีครับตอนนี้ครับแต่ว่าเราจะไม่สนใจครับเพราะเรา
ยังเห็นอะไร เอแพงกันเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย
ฉีกไปที่เอครับเราไปดู เอ นะครับ
เมื่อวานมันเลยมันมันมันจังหวะดีคนดู
มา ดูครับดูภาพรวมครับ
เราอย่าไปขิงเลย
วีที ครับฟาร์มอยู่ด้านนอกครับยูรินครับไปน็อกได้หนึ่งก่อนครับและซ้ำสุดครับ
เราบอกว่าตั้งใจออกอย่าบอกกดผิดโอเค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  ตั้งใจเนอะตั้งใจเนอะตั้งใจเนอะ
อุ้ยมีวัยรุ่นเป็น ยู ซี ด้วยนะครับตรงนี้ครับ แมนจูครับ
ยี่แมนจูนี่รอล็อกกูเลย
ค่อยๆปิดค่อยๆเปิดแล้วตัวนี้โดนยิงมาจากเจเยอร์ครับเจ็บพอสมควรครับ
เชื่อจะปีนหลังคาวะ
เจเยอร์ครับ และเป็นกลุ่มครับที่น็อกวีทีไปแล้วตรงนี้เจมโอ้โหเอาปืนนี้ยิงยิงสู้เลยเหรอครับไม่มีสโคปด้วยนะครับแล้วโดนยิงไปเจ็บพอสมควรครับด้านบนหัวมีแมนจูอยู่ครับ
นี่ตึงเต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้ประมาณเจ็ดครับ ให้ใช่เจ็ด ให้เจ็ดครับ
อุ้ยมีระเบิดเข้ามาครับแจนคูรอฟครับน็อกทั้ง comeback ไปครับ และตัวนี้มีคนปีนเข้าไปในบ้านครับ เป็นเจมนะครับปีนเข้าไปในบ้านของแมนจูครับ แมนจูครับตอนนี้อยู่คนเดียวและกำลังสเปรย์ไปอุ้ยสเปรย์ไปเกือบน็อกเจเยอร์ได้ครับแล้วตอนนี้ไฟบันไดไว้
อุ้ยช็อตนี้ไม่ยิงไอเจโคตรโหด ไม่ยิงไอเจโคตรโหด
และพีอีกรอบหนึ่งแล้วตัวนี้ก็แมนจูครับน็อกเจเยอร์ไปแล้วปีนออกมาครับ
ฝึกมาดูก็รู้ เฮ้ยไม่ได้ฝึกอะไรเลยก็เล่นตาม skill play ดิ
และโดนยิงจากข้างหลังครับเป็นแจนคูรอฟครับและเหลือคนสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งครับ
เล่นตามที่เราเห็นนะคนดูใช้ skill play ไว้ใจกัน
คนสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งครับ
เพื่อนไปตัวเพื่อนอยากตัวตัวตัวไหนก็เออโอเค แค่นั้นเลยแผนไม่มีอะไรมากจริง รู้ตำแหน่งครบก็ไว้ใจเพื่อน
อีกหนึ่งครั้งอีกแล้ว
คุยกันเยอะเออแค่นั้น
ตอนนี้ครับ
いうのも結構見るんですよ、僕は。
เอฟ ดับเบิลยู ทีมไหนตึงกว่าผมว่าเอฟ ดับเบิลยู นะ ว่า เอฟ ดับเบิลยู นะ
ただ、右側面、グルームスが思いのほか早かった。
ไม่ไหวครับโดนแจนคูรอฟครับมา trade ครับเป็นแจนคูรอฟ triple kill เลยนะสำหรับรอบนี้ครับโอ้โห
สวัสดีครับน้องแบงค์สวัสดีครับน้อง ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงโอ้โหคนดู
พี่แจนมาว่ะคุณผู้ชม